ที่นี่โรงพยาบาลลานนาสามค่ะ มาดูกันค่ะว่าขั้นตอนแรกของการเข้ารับบริการเราต้องทำยังไงกันบ้าง วันนี้แผนกเวชระเบียนจะพาไปดูกันค่ะ เข้าประตูมาก็จะเจอเคาน์เตอร์เวชระเบียนขนาดใหญ่สะดุดตาหรูหราสุดๆ สำหรับผู้ป่วยประกันสังคม กดบัตรคิวเพื่อรอรับบริการค่ะ นั่งรอตามคิวได้เลยนะคะ ใช้เวลารอไม่นานเลย เพราะมีช่องให้บริการถึง สิบสอง ช่องค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยค่ะ ที่โรงพยาบาลลานนาสามรับเฉพาะผู้ป่วยประกันสังคมหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างที่คิดเลยค่ะ ผู้ป่วยสิทธิ์ชำระเงินเองประกันชีวิตก็สามารถใช้บริการได้ค่ะ โดยเราจะมีเคาน์เตอร์แยกพิเศษเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการค่ะ แบบเนี้ยดีสุดๆ ยังไม่หมดจ้า เขายังมีแผนกเวชระเบียนสอง เปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วยที่มาตามนัดแพทย์เฉพาะทางอีก สี่ ช่องแบบจุกๆ อายุรกรรมโลหิตวิทยาและโรคมะเร็ง สูตินรีเวชกรรม สุขภาพจิตระบบทางเดินอาหาร และตาหูคอจมูก สะดวกรวดเร็ว เป็นสัดเป็นส่วนมากมายค่ะ เวชระเบียนลานนาสาม เพราะเราพร้อมมากในทุกๆด้านที่จะให้บริการค่ะ